วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ Nubia นะครับชื่อรุ่นว่า nubia Focus Pro 5G สมาร์ทโฟนที่ทำมาเพื่อคนชอบการถ่ายรูปและชอบดีไซน์สวยๆนะครับด้วยสเปคขนาดนี้ด้วยราคาขนาดนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆ ใครที่มีงบอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆ ลองดูรุ่นนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจได้เลย Nubia เนี่ยนะครับเขาจะมีทั้งหมด สอง ซีรีส์ในงบต่ำหมื่นก็คือซีรีส์เน้นเล่นเกมอย่าง Nubia Neo กับซีรีส์ Focus ที่เน้นถ่ายรูป ถ้าคุณชอบเล่นเกมนะผมแนะนำเลยให้ไป Nubia Neo นะครับเพราะตัวนั้นเนี่ยจะได้ความแรงที่มากกว่าในราคาที่เท่ากันจะได้โหมดการเล่นเกม จะได้ปุ่ม shoulder trigger ที่เอาไว้ใช้ในการกดสั่งงานนู่นนี่นั่นอยู่ ถือว่าเป็นที่สุดของการเล่นเกมในราคานี้ แต่ถ้าต้องการถ่ายรูป nubia Focus Pro เนี่ยผมบอกเลยว่าจี๊ดมากๆ ที่จี๊ดเนี่ยเพราะเซ็นเซอร์ที่ให้มาเพราะตัวฮาร์ดแวร์บางอย่างที่ทำมาและโหมดในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ครับถือว่าจัดเต็มมากๆ สเปคแบบคร่าวๆนะครับของ nubia Focus Pro 5G นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Panel เป็น ไอ พี เอส แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ฟีเจอร์เสริมของตัวหน้าจอที่ผมไปลองใช้งานมานะมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่น่ารักมากนะครับเขามีชื่อว่า Live Island Interactive เวลาเราเสียบชาร์จ หรือว่าเวลาเราเปิดไฟแฟลชหรือเวลาแบบฟังเพลงหรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ Dynamic Island ของ iPhone ก็คือมันจะโชว์รายละเอียดนู่นนี่นั่นมาให้ซึ่งดีมากๆ ซี พี ยู ที่เขาให้มาจะเป็น Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ 5G นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือชิปตัวนี้ครับผลิตอยู่บนเทคโนโลยีแบบ หก นาโนเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เนาะแล้วก็มีโมเด็ม 5G เนี่ยใส่เข้ามาให้เลยพร้อมใช้งาน ตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลมันจะแรงหรือเปล่า Unisoc ในความทรงจำของเราคือมันไม่ค่อยแรงใช่ไหมครับแต่ตัวนี้คือเปลี่ยนเลยครับ หนึ่ง คุณสามารถที่จะเล่นเกมอย่าง อาร์ วี อย่าง พับจี อย่าง Free Fire หรือเกมระดับกลางๆค่อนไปทางสูงบางเกมได้แบบสบายๆนึกไม่ออกว่ามันแรงระดับไหนนะครับถ้าเป็นในฝั่งของ MediaTek ตัวนี้ก็จะใกล้ๆกับ หกศูนย์ห้าศูนย์ หรือ หกศูนย์แปดศูนย์ feel feel ประมาณนั้นก็คือจะเก่งเรื่อง ซี พี ยู มากๆแต่ว่าตัวการ์ดจอเนี่ยไม่ค่อยแรงเวอร์อย่างที่บอกว่าเขาทำมาเพื่อถ่ายรูปการเล่นเกมถือว่าเป็นของแถมแล้วกันแรมครับให้มาทั้งหมดแปดกิกแล้วก็สามารถขยายเพิ่มได้อีกจาก storage เป็น สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบกิกการ custom การขยายแรมครับยี่ห้ออื่นอาจจะบังคับเลยถ้าไม่เอา แปด ก็ต้องเอา สิบสอง ตัวนี้ไม่เลยครับปรับได้ตั้งแต่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ละเอียดมากๆและนี่คือไฮไลท์ครับ storage ในตัวเครื่องให้มาเลย สองร้อยห้าสิบหกกิกเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ด้วยใครที่ชอบ storage เร็วๆนะตัวนี้ก็ให้มาแต่ว่ามีข้อเสียอยู่นิดเดียวครับคุณจะไม่สามารถใส่ตัวถาด micro เอส ดี card ได้อีกแล้วในส่วนของตัวกล้องตัวนี้ให้กล้องหน้ามา สามสิบสอง ล้านให้กล้องหลังมาความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านจุดเด่นของเขาเลยนะมีกันสั่น โอ เอส มาให้มีกันสั่น อี ไอ เอส มาให้รูรับแสงที่กว้างมากๆ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์ใน rate ราคานี้นะน่าจะใหญ่สุดแล้ว หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหก นิ้ว สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้แล้วก็มีโหมดลูกเล่นในการถ่ายรูปที่เยอะมากๆรองรับการถ่ายภาพนิ่งแบบไฟล์ RAW เอาไปแต่งต่อได้หรือแม้กระทั่งคุณจะ custom การถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งแบบละเอียดนะโหมดของเขามีมาให้ทำด้วยแล้วก็เลนส์ ultra wide ครับความละเอียด ห้า ล้านมันสามารถ auto focus ได้ด้วยมีเลนส์ macro หรือว่าเลนส์ depth อีก สอง ล้านเอามาให้ใช้งานการใช้งานกล้องเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้จบแค่นี้ครับมันจะมีโหมดทางลัดอยู่ด้วยด้านข้างแล้วก็ตัวปุ่มกดชัตเตอร์ด้านข้างซึ่งเดี๋ยวจะลองให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่หลักๆเลยนะสมมุติว่าเราอยากเข้ากล้องใช่ไหมโดยปกติคือเราต้องกดปุ่มไอคอนแล้วก็กดเข้ากล้องตัวนี้ไม่ต้องครับสไลด์เอาครับเข้ากล้องได้เลยแบบง่ายๆถ้าอยากจะออกจากกล้องครับสไลด์ออกแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถไป setting ได้ว่าไอ้ปุ่มที่เราสไลด์ขึ้นสไลด์ลงข้างๆเนี่ยเราอยากให้เป็นคำสั่งอะไรแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวปุ่มชัตเตอร์อยู่เวลาเรากดเข้ากล้องแล้วเนี่ยแล้วเราอยากถ่ายรูปเลยเนี่ยนะครับต้องเป็นแนวนอนด้วยนะมันจะสามารถถ่ายรูปได้เขาจะจำลอง feeling การใช้งานเนี่ยให้เหมือนกับกล้อง จริงๆหรือจะเป็นแบบกล้องดิจิตอลกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของเราเก่าๆอะไรเงี้ยครับตัวนี้มันจะจำลองให้ได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆในส่วนของตรงกลางนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปุ่ม home เนาะตรงนี้ก็ใช้งานอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ่มสแกนนิ้วก็ได้ใครที่ชอบดีไซน์ปุ่มสแกนนิ้วเท่ๆนะตัวนี้ก็ให้มานะครับเป็นสีแดงเลยนะครับตัวแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge สามสิบสาม วัตต์ในกล่องให้มาครบเลยครับทั้งอะแดปเตอร์ชาร์จสายชาร์จเข็มจิ้มซิมฟิล์มเคสฟิล์มที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเป็นฟิล์มที่คุณจะต้องติดเองเขาไม่ได้ติดมาให้จากโรงงานนะแล้วก็เคสครับเคสเขาทำมาเน้นดีไซน์ครับแล้วก็เน้นบางเบาแต่ว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะดูไม่ค่อย cover เท่าไหร่เวลาเราไปวางไว้กับโต๊ะเนี่ยมันจะ cover ไม่หมดมันก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานด้วยอ้อเสริมนิดนึงอะแดปเตอร์ชาร์จที่ให้มาเป็นแบบ ซี ทู ซี ราคานี้หายากมากนะที่เราจะได้แบบ ซี ทู ซี ทั้งหัวทั้งสายอันนี้ให้มาครบเลยฟีเจอร์เสริมครับอย่าง Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C นะครับแล้วก็มีลำโพงเดี่ยวมาให้ไม่ได้เป็นลำโพงคู่แต่อย่างใดจุดหนึ่งที่ผม happy ในการใช้งานเขานะก็คือเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อ Type C นี่แหละเราสามารถที่จะเอาไมค์ wireless ตัวแพงๆเลยนะอย่าง ดี เจ ไอ Mic สอง หรือว่าจะเป็น Rode Wireless Go ที่ผมใช้อยู่อะไรเงี้ยครับเราสามารถเอามาเสียบแล้วก็ record เสียงหรือว่าถ่ายวิดีโอแล้วใช้เสียงจากไมค์ของเราได้ในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เลยราคาของ nubia Focus Pro 5G ครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็จะมีโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวครับแถมฟรี แซด ที อี Wireless Earbud มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้กลับบ้านไปด้วยนะครับมีประกันให้ สิบแปด เดือนนะครับแล้วก็จะมี สอง สีให้เลือกครับก็คือสี Light Brown หรือว่าสีน้ำตาลขาวนะครับตัวนี้ผิวข้างหลังก็จะเป็น Vegan Leather นะครับแล้วก็สีดำครับ Classic Black นะครับตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็นวัสดุที่แบบคล้ายๆกับวัสดุที่เป็นกระจกใครชอบ feel แบบกระจกเงาเงาดูหรูดูแพงนะครับก็มา Classic Black ใครชอบผิวแบบ Vegan Leather อ่ะหรือว่าจะดูแบบเรโทรนิดนึงอ่ะก็ไป Light Brown ก็ได้นะครับจุดพิจารณาในส่วนของตัวสเปคเท่าที่ผมดูมานะหนึ่งก็คือลำโพงเดี่ยวสองเวอร์ชัน Android สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับเวอร์ชัน Android เนี่ยเป็น Android สิบสาม นะครับถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยครับลงแอปธนาคารจ่ายเงินนู่นนี่ได้ปกติแต่ว่าปัจจุบันนี้เราอยู่กันเป็น Android สิบสี่ ละก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเผื่อบางคนชอบใช้งาน Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันสิบสาม อยู่หัวข้อแรกที่อยากจะพูดคุยก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้งานทั่วไปครับอย่างแรกก่อนเลยที่อยากจะชมก็คือเรื่องของการที่เราสามารถใช้งาน ห้าG ได้ตลอดทั้งวัน หนึ่ง ก็คือ rate ราคาเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่นะก็ยังเป็นสมาร์ทโฟน สี่G กันอยู่เท่าที่ลองใช้งานมานะถ้าเอาไปดูหนังฟังเพลงผ่าน ห้าG อะไรเงี้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ถ้าเมื่อไหร่เราเปิดใช้งาน Wi-Fi หรือ สี่G หนึ่งชั่วโมงก็จะลดไปประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างถัดมาก็คือตัวหน้าจอที่ใหญ่เบิ่มถ้าคุณเคยใช้จอ ไอ พี เอส มาก่อนปัญหาของจอ ไอ พี เอส เนี่ยก็คือเวลาเราเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะกินแบตมากๆตัวนี้ถามว่ากินแบตไหมพอสมควรถ้าเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอดเวลานะผมก็จะเลือกเป็นเปิด auto แทน feeling การ touch สำหรับผมปล่อยผ่านได้ไปลองใช้งานกับแอปพวก Facebook IG TikTok พวกนี้มาไม่มีแอปไหนเลยที่ไม่ลื่นปัญหาในการใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบ่งหน้าจอซะมากกว่าผมไม่รู้ว่าคุณใช้งาน Multi Window ไหมแต่ผมชอบใช้แล้วก็การใช้งาน Multi Window เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไปที่เราใช้กันอยู่สิ่งเราต้องทำคือไปเพิ่มไอคอนอันหนึ่งครับที่เรียกว่าไอคอนการแบ่งหน้าจอเมื่อก่อนเนี่ยน้องจะอยู่ด้านล่างเนาะอันนี้เราต้องเลื่อนน้องขึ้นมาให้อยู่ข้างบนพร้อมใช้งานเสร็จแล้วก็กด save เข้าไปเมื่อไหร่ที่เราจะใช้งานสองหน้าจอครับให้เรา เปิดแอปหนึ่งขึ้นมาก่อนเป็นแอปหลักแล้วก็เลื่อนลงมาครับแล้วก็กดแบ่งหน้าจอ มันก็จะถามว่าอีกแอปหนึ่งเนี่ยเราจะเอาเป็นอะไรเราอาจจะเอาเป็น YouTube ก็ได้ ทีนี้ก็จะสามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้แล้ว อันนี้เป็นวิธีการในการใช้งาน สอง หน้าจอ ซึ่งอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับหลาย ๆ ตัว อีกหนึ่งจุดที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาใช้งานกันครับก็คือไอตัวปุ่มด้านข้างตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้ปุ่มตรงนี้เป็นอย่างอื่นได้ จะอยู่ในฟีเจอร์ที่เรียกว่าคุณสมบัติกดเข้าไปเนี่ยมันจะมีคำว่าตั้งค่า Switch Slide กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ สี่คำสั่งให้เลือก ซึ่งไม่ใช่สมาร์ทโฟนทุกตัวจะมีนะครับผมว่าน่าจะมีแค่ตัวเดียวเลยมั้งใน rate ราคานี้ที่ทำแบบนี้ได้ชอบมันเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้เยอะดีใครชอบถ่ายรูปก็เปิดกล้องไปใครชอบใช้ชีวิตกับการทำงานก็มาตั้งแบบนี้ไปมันง่ายกว่าที่ต้องมานั่งเปิดปิดนู่นนี่นั่นอยู่ส่วนการดูหนังฟังเพลงครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยผมว่าถ้าดูหนังฟังเพลงดูหนังอะพอได้นะแต่ฟังเพลงคงไม่ค่อย work เท่าไหร่เมื่อไหร่ที่เราฟังเพลงหรือดูหนังแล้วต้องการเสียงด้วยเนี่ยครับลำโพงก็เป็นลำโพงเดี่ยวแล้วก็มิติของเสียงก็ไม่ได้ดีมากเดี๋ยวลองเปิดเพลงให้ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะ รวมถึงการดูหนังเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณดูผ่าน Netflix นะครับ ตัวที่ผม test อยู่เนี่ย Netflix ยังเป็น แอล สาม อยู่ นั่นหมายความว่าคุณจะดูหนังได้แค่ความละเอียดที่เป็นแบบ เอส ดี เท่านั้นแบบ เอช ดี หรือ Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค มันดูไม่ได้ ก็เป็นจุดพิจารณาของเขาไป ในส่วนของการใช้งานกล้อง ถ้าเป็นการถ่ายรูปโดยการกด auto feeling ที่ได้เวลาเรากดถ่ายไปแล้วเนี่ยครับมันจะไม่ได้รวดเร็วทันใจมากๆ จะมีความแบบ shutter lag นิดนึง แต่ก็ได้ภาพที่ต้องการแล้วก็สีสันที่ process มา ก็ไม่ได้มีความแบบจัดจ้านมาก แต่ก็ไม่ได้จืดชืดเหมือนกับมือถือราคาถูกแบบ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับยังมีความสดใสอยู่ แต่เป็นสดใสที่เป็น feel แบบธรรมชาติ ให้ skin tone ที่สวย สีสันที่ดี แล้วก็ noise ที่ไม่ reduce จนเกินไป อันนี้คือ character ของเขาที่ออกมาดังนั้น ถ้าคุณไปถ่ายคนสำหรับผมแล้วนะ skin tone แบบนี้ผมอาจจะให้ประมาณสัก เก้า เต็ม สิบ นะครับแต่ถ้าไปถ่ายดอกไม้ ถ่ายอาหาร ถ่ายวิวทิวทัศน์จากเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านตัวนี้ผมว่าผมให้ได้เลยแบบ สิบ สิบ ผมชอบ การที่มันถ่ายคนเนี่ยมันจะต้องมีระยะในการถ่าย portrait ที่ดีกว่านี้ กล้องตัวนี้ครับเซนเซอร์มันดีมากแต่ว่า portrait mode เนี่ยให้มาแค่ระยะเดียวก็เลยโอเค ถ้าคุณชอบใช้งานการถ่ายคนนะมันจะเสียระยะ portrait สอง เอ็กซ์ ไปนิดหนึ่งจริงแล้วมันควรจะทำได้ ในส่วนของเลนส์ ultra wide เป็นเลนส์ที่ผมชอบใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้เลนส์ ultra wide เขาไม่ได้โหดมากครับบอกก่อนเลยว่า ห้า ล้านที่ให้มาเนี่ยคุณภาพถ้าเต็ม สิบ นะผมให้ได้สักประมาณสัก เจ็ด แล้วกัน หรือไม่ก็อาจจะให้สัก หก เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายย้อนแสงภาพจะเกิดความมัว แล้วก็ขอบมัวค่อนข้างเยอะนะครับเอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบจำเป็นจริงๆที่ต้องการความกว้างดีกว่า แล้วก็มุมมองของความกว้างก็ไม่ได้กว้างมาก ผมว่าน่าจะประมาณระยะที่เขาบอกเลยตะกี้คือ สิบแปดมิลลิเมตรถ้านึกไม่ออกว่ามันกว้างขนาดไหนสมาร์ทโฟนโดยปกติครับจะมีเลนส์ ultra wide ระยะประมาณ สิบห้ามิลลิเมตรตัวนี้ สิบแปด คืออีกนิดนึงอ่ะจะเท่ากับเลนส์ normal แล้วกล้องหน้าเนี่ยภาพนิ่งความละเอียด สามสิบสอง ล้าน ถ้าถ่ายเซลฟี่ปกติ หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ beauty บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่ไม่ได้แย่แต่อย่างใดแต่ถามว่าคุณภาพเทียบเท่าได้ไหมกับมือถือราคาสัก สองสาม หมื่นที่ให้กล้องหน้า สิบหก ล้าน หรือ ยี่สิบ ล้าน หรือ สามสิบสอง ล้านมาคำตอบคือไม่ได้ ถ้าที่ผมนึกได้นะกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านตัวนี้ถ้าเทียบกับพวกแบรนด์ high-end ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับเขาจะได้ประมาณสัก สิบหก ล้านของสมาร์ทโฟนเหล่านั้นเป็น สามสิบสอง ล้านที่ที่เลขเยอะแต่คุณภาพกลางๆ ไม่ได้มีโหมดลูกเล่น อย่างเช่นแบบพวกหน้าชัดหลังเบลอพวกนี้ไม่ได้มีมาให้ ในส่วนของงานวิดีโอตัว nubia Focus Pro 5G เนี่ยเขาถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม หายากมากในราคานี้ที่จะถ่ายได้ จริงแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานกลางวันนะ frame rate ถือว่าค่อนข้างดีเลยโฟกัสก็ใช้ได้มีเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอที่ดีเพราะว่าเซ็นเซอร์เขาค่อนข้างใหญ่สีสันของวิดีโอเนี่ยนะครับจะออกไปทางสมจริงนิดๆไม่หวานไปไม่เข้มไปใครต้องการกล้องหลังดีๆในงบประมาณ 7000 นะตัวนี้ถือว่าใช้งานได้เลยรวมถึงเราสามารถใช้วิดีโอ โฟร์ เค ซูมเข้าไปได้สูงสุดที่ สิบ เอ็กซ์ ด้วยแต่ว่าผมแนะนำนะซูมแค่ สอง เอ็กซ์ พอนะครับกำลังสวยละจุดพิจารณาในการใช้งานวิดีโอของเขาคือเวลาเราไปถ่ายวิดีโอกลางคืนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่มันจะมีอาการแบบโฟกัสวืดบ้างเสียงเวลาเรา record เข้ามาเนี่ยครับเสียงไมค์มันจะแบนๆนะครับเหมือนกับมือถือราคา สี่ห้าพัน เลยในส่วนของตัววิดีโอเลนส์ ultra wide นะครับตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นกลางวันเวลาเราย้อนแสงก็จะมีอาการแบบแสงมัวมัวมองๆเยอะนิดนึงนะครับกลางคืนก็เกิด noise นะครับผมว่าถ้าเป็นเลนส์ ultra wide นะใช้เป็นภาพนิ่งอ่ะจะดีที่สุดส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงสุดที่ถ่ายได้ก็เป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมตัวผิวเนี่ยค่อนข้างสวยนี่ผมว่าเหมาะกับคนที่ต้องการแบบว่าเออถ่ายลง IG Story หรือว่าเป็นวิดีโอคอลคุยกับแฟนอะไรเงี้ยจะ work ถ้าเอาไปถ่ายคลิป vlog หรือว่าพาเดินถ่ายอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะไม่มีการสั่น อี ไอ เอส เอาไปใช้ไลฟ์มาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าไลฟ์ต่อเนื่องยาวๆจากแบตเตอรี่หนึ่งร้อยนะครับผ่าน 5G ด้วยนะเอากลมๆให้ว่าแบบ safe safe เลยเนี่ยไลฟ์ต่อเนื่องได้ประมาณ สาม ชั่วโมงผ่าน 5G กับอีกอันหนึ่งก็คือไปถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค มาครับความยาวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดเท่ากันเลยครับกับการไลฟ์ผ่าน 5G ก็คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โดยภาพรวมถ้าให้คะแนนในแต่ละเลนส์เลนส์หลักเนี่ยภาพนิ่งเอาไปเลยร้อยเต็มสิบผมชอบวิดีโอผมให้ไปเลยสิบ สิบผมชอบเลนส์ ultra wide กับ macro ผมให้ประมาณสักสักหกหรือไม่ก็ห้าหรือไม่ก็เจ็ดนะแล้วแต่ว่าคุณมองแบบไหนถ้าเกิดว่าคิดว่ามันมีมาให้ในเหรียญราคานี้ได้เจ็ดแต่ถ้าเอาคุณภาพมาคุยกันเนี่ยได้ประมาณ ห้าถึงหก กล้องหน้าเนี่ยผมให้สักสัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนไปทางดีแต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์ๆขาดเรื่องของมุมมองกว้างแล้วก็ลูกเล่นกล้องหน้าอย่างหน้าชัดหลังเบลอแต่อย่างน้อยโอเคมีฟิลเตอร์พวกนี้มาให้ก็แชร์ตามประสบการณ์ที่เราเคยใช้งานสมาร์ทโฟน rate ราคานี้มาสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเล่นเกมความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ตอนใช้งานนะครับว่าแบบเฮ้ยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แบตเตอรี่อึดหรือเปล่าเล่นเกมดีไหมนะครับอย่างที่บอกเขาทำมาเพื่อถ่ายรูป อาร์ วี ที่เราไปเล่นมาปรับกราฟิกระดับสูงนะครับ frame rate หกสิบ เปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างเล่นลื่น Unisoc สมัยก่อนบางตัวก็ไม่ได้ลื่นขนาดนี้อันนี้คือลื่นมากสามารถที่จะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้ถ้าปรับกราฟิกเป็นระดับกลางหรือระดับต่ำคนที่เป็นสายทำคอนเทนต์ลง TikTok ลง Reel ลงอะไรเงี้ยได้เลยเกมถัดมาที่ไปเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคเหมือนกันก็จะเป็นเกม Free Fire เราปรับ setting เป็นกราฟิก Max แล้วก็ frame rate สูงโดยรวมครับเล่นได้ลื่น หกสิบ frame rate เกาะเกาะเปิดกราฟิกสูงทุกอย่างแล้วเล่นแล้วก็ยังถือว่า happy อยู่ติดอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเรื่องลำโพงคู่ไม่มีมาให้แต่ถามว่า Free Fire เวลาเราเล่นเราดูลำโพงไหมก็ไม่เท่าไหร่อยากจะหันซ้ายหันขวาก็ดูตามทิศทางที่ศัตรูยิงมาแล้วกันอีกเกมหนึ่งครับที่ไปลองมาก็จะเป็นเกมแนว MOBA อย่าง LOL เราไปปรับกราฟิกเป็นระดับสูงแล้วก็เปิด frame rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับแต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ย frame rate มันจะ drop ลงมาให้เหลือ หกสิบ เองอาจจะเป็นเพราะเออตัวเครื่องหรือว่าตัวเกมอาจจะมองว่าชิปตัวนี้มันคงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบลื่นๆไม่ได้ก็เลยปรับลงมาให้เหลือ หกสิบ แทนเป็น หกสิบ ที่ลื่นนะภาพสวยนะครับ frame rate ดี frame time ดีหันซ้ายหันขวาออก skill อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยนั้นใครจะซื้อไปเพื่อเล่นเกม LOL จัดไปได้อีกเกมหนึ่งที่ไปลองมาก็จะเป็นเกม Call of Duty นะครับ Call of Duty เนี่ยเราปรับกราฟิกเป็นระดับต่ำ frame rate เป็นระดับสูงนะครับเกมนี้ถ้าคุณเล่นในโหมด Battle Royale มันจะได้แค่ สี่สิบ เฟรมแต่ถามว่าเป็น สี่สิบ เฟรมที่พอจะเล่นได้ไหม มันก็พอเล่นได้เพียงแต่ว่า frame rate จะไม่ได้ลื่นเท่า หกสิบ เท่านั้น หรือถ้าเป็นอีก feel หนึ่งครับสำหรับผมนะ เวลาผมเล่น Call of ไม่ค่อยเล่นโหมด Battle Royale ผมจะเล่นโหมด Multiplay หรือว่าแบบเล่นแบบ Deathmatch แทน ซึ่งถ้าคุณเล่นโหมดเดียวกับผม มันจะได้ หกสิบ เฟรม ความลื่นความ smooth ก็สบายนะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถามว่ามันจะ หกสิบ เกาะๆตลอดเวลาไหมเนี่ย frame rate มันโชว์หกสิบ แต่ frame time หรือว่า feeling การ touch หรือว่าตอนที่เราเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยครับว่ามันไม่ได้ หกสิบ เกาะมันจะประมาณสัก ห้าสิบ บ้างละ สี่สิบห้า บ้างละหรือไม่ก็กลับไป หกสิบ บ้างละมันจะมีความแบบไม่ smooth มากขนาดนั้นอยู่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าเล่นได้ดีแล้วเมื่อเทียบกับราคานี้เกมถัดมาที่ไปลองเล่นมาก็จะเป็นเกม พี ยู บี จี Mobile นะครับซึ่ง พี ยู บี จี Mobile เนี่ยเราปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลแล้วก็ frame rate เป็น Ultra นะครับก็คือเล่นได้ในระดับ สี่สิบ frame rate แบบลื่นๆ แต่ว่าจริงๆมันก็คล้ายๆกับ Call of เลยครับก็จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ย frame time เวลาเรากดหันซ้ายหันขวานิ้วกับจอเนี่ยมันไปด้วยกันแบบว่าเออ delay นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างคือ พี ยู บี จี Mobile เนี่ยเป็นเกมที่ต้องการลำโพงคู่มากๆ ยิ่งพอไม่มีลำโพงคู่แล้วเนี่ยโอ้ทีนี้ไปกันใหญ่เลยแยกเสียงฝีเท้าไม่ได้ก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครจะซื้อไปเพื่อเล่น พี ยู บี จี Mobile นะถ้าจะเล่นจริงๆใน rate ราคาเนี้ยมันมีอีกหลายตัวที่เปิดได้ดีกว่านี้ แต่ว่าตัวเนี้ยมันอยู่ในระดับค่อนไปทางดีเฉยๆสุดท้ายก็คือเกมที่เราไม่ควรจะมาเล่นครับ Genshin Impact Genshin Impact ครับกราฟิกต่ำ frame rate เป็น หกสิบ เฟรม โดยรวมครับเล่นได้ลื่นนะในกราฟิกต่ำสุด Genshin เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้สมาร์ทโฟนสัก สามหมื่น หรือ สองหมื่น เป็นต้นไป แต่ว่าตัวเนี้ยเราลองเพื่อที่ว่าบางคนมี ไอ ดี Genshin อยู่แล้วที่ไปเล่นที่บ้านหรือเล่นกับแท็บเล็ตหรือว่าเล่นกับมือถือราคาแพงๆหรือว่าเปิดทำ quest รายวันนิดหน่อยแล้วค่อยไปเล่นที่บ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยมันพอได้ไหมพี่คำตอบคือพอได้นะถ้าไม่ได้เล่นอะไรกับมันเยอะไม่ได้เล่นนานเวอร์ๆน้องพอเอาอยู่เน้นทำ quest รายวัน หรือว่าเน้นทำกิจกรรมแป๊บๆซะมากกว่าเล่นเกมผ่าน Wi-Fi แบตเตอรี่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เปิดแสงหน้าจอประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความร้อนสูงขึ้นมา สิบสองจุดหนึ่ง องศานะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนไปทางอุ่นๆนะครับไม่ได้ลดเยอะมากแล้วก็ไม่ได้อืดเวอร์ part สุดท้ายที่อยากจะคุยได้เป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ fast charge ความเร็วของ Wi-Fi ความเร็วของ สี่ จี แล้วก็ความเร็วของ ห้า จี เพราะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะในราคาต่ำกว่า แปดพัน ที่ได้ ห้า จี มาด้วยนะครับผมขอเปิดด้วย speed Wi-Fi กับ speed สี่ จี แล้วก็ speed ห้า จี ก่อนแล้วกันเพราะว่า test มาเยอะมากความเร็วของ ห้า จี ครับที่เราทดสอบมาได้ครับสูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับซึ่งความเร็วระดับนี้ไม่ได้ฟลุกนะเดี๋ยวคุณผมลอง backup ไปให้ดูดีกว่า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เทียบเลยนะครับนี่คือความเร็วของ ห้า จี ดังนั้นคนที่กำลังกังวลอยู่เอ๊ะชิป Unisoc ใช้เน็ต ห้า จี ได้ในงบราคาประมาณนี้มันจะดีไหมอ่ะคุณดูแล้วกันคือผมบอกเลยว่าความเร็วระดับนี้ครับใกล้เคียงกับมือถือราคาเป็นหมื่นนะ Wi-Fi ที่ผมวัดได้เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สามร้อย สองร้อย สามร้อย นะครับคือความเร็วของการใช้งาน Wi-Fi เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็ความหนึบของ Wi-Fi ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ถ้าเป็น Wi-Fi ห้า มันควรจะได้ สามร้อย สี่ร้อย ตัวนี้ไม่ถึงสุดท้ายนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับในกล่องเนี่ยให้อะแดปเตอร์ชาร์จมา สามสิบสาม วัตต์นะครับแล้วก็มีตัวสายชาร์จ ซี ทู ซี มาให้นะครับความประทับใจของผมเลยนะคือใน rate ราคาเนี้ยหลายๆตัวไม่ได้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วขนาดนี้มาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอะแดปเตอร์แบบ ซี ทู เอ อะไรเงี้ยอันเนี้ยให้ ซี ทู ซี มาเลยพร้อมใช้งานอันนี้น่ารักขอชื่นชมนะครับกับผมได้ลองกลับไปใช้งานที่บ้านแล้วก็ไม่ได้เอาอะแดปเตอร์ชาร์จกลับไปลืมนะครับลืมไว้ออฟฟิศก็เลยเอาอะแดปเตอร์ที่บ้านที่เป็น พี ดี มาเสียบชาร์จผลปรากฏว่าน้องขึ้น fast charge ให้ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การใช้งานที่แปลกเหมือนกันเพราะว่ามือถือนูเบียส่วนใหญ่ราคาถูกถ้าอยากใช้งาน fast charge ได้ต้องใช้ของในกล่องเท่านั้นตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วเอา พี ดี ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับมาเสียบขอให้มี Type C พี ดี นะไฟเข้าเหมือนกันครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับมี fast charge ที่ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นทีนี้ในการใช้งานจริงครับถ้าเราไปดูหนังหรือว่าใช้งานโซเชียลมีเดียผ่าน Wi-Fi มาเนี่ยนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่อึดนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้งานผ่าน ห้าG ครับแบตเตอรี่ก็จะกินมากกว่าเดิมนะครับเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก แปด มาเป็น สิบสี่ คุณรับได้ไหมนะครับระหว่าง Wi-Fi กับ ห้าG แล้วก็เล่นเกมถ้าเล่นเกมผ่าน Wi-Fi เนี่ยหนึ่งชั่วโมงลดไป สิบแปด ถ้าเล่นผ่าน ห้าG หนึ่งชั่วโมงลดไป ยี่สิบแปด ก็ต่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ชั่วโมงรวมถึงอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องครับครบทั้งเคสทั้งฟิล์มทั้งสายชาร์จหัวชาร์จคู่มือบัตรรับประกันรวมถึงประกันเครื่องครับหลายๆคนถามอยู่เลยเอ้ยพี่มันเคลมที่ไหนคือประกันของเขาเนี่ยครับจะเคลมได้สองแบบหนึ่งก็คือเขาจะมีประกันตัวเครื่องให้ สิบแปด เดือนนะครับสองก็คือเขาจะมีเรื่องของการเคลมที่ศูนย์นะครับจะไปเองก็ได้จะส่งไปรษณีย์ไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะส่งไปรษณีย์ไปเคลมเนี่ยทักไปหาแอดมินเพจเขาก่อนนะครับมันจะได้บอกได้ว่าอ๋อต้องห่อแบบไหนอะไรยังไงนะครับเขาจะได้เตรียมตัวรับของให้คุณได้สีที่มีให้เลือกครับมีทั้งหมดสองสีนะครับ light brown จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีขาวสวยๆแล้วก็มี dot แดงๆอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นแฟนคลับนูเบียเนี่ยจะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราซื้อสมาร์ทโฟนนูเบียแล้วมี dot แดงหรือมีสีแดงๆตรงขอบเลนส์กล้องนั่นหมายความว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนั้นเน้นกล้องมากๆหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบความหรูหรานิดนึงนะครับดำตัดแดงนะมาตัวนี้ได้เลยครับตัวนี้มีชื่อสีว่า Classic Black นะครับก็จะมีความแบบดำๆขรึมๆนิดหน่อยแล้วก็ layer ของสีดำก็จะแบ่งเป็นสองสีฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดำเรียบฝั่งหนึ่งก็จะเป็นดำแบบ glitter glitter นิดหนึ่งถ้าชอบความหรูหราด้วยนะผมว่าตัวนี้หรูมากแล้วก็เฟรมเครื่องครับถ้าเราลองสังเกตดูนะทั้งสองสีนี้เฟรมเครื่องไม่เหมือนกันเลยตัว light brown เนี่ยจะเป็นผิวแบบน้ำตาลอ่อนออกทองๆนิดนึงส่วนสี Classic Black ก็จะสีดำๆด้านๆนิดนึงครับอยู่ที่ว่าคุณชอบผิวแบบไหนเฟรมแบบไหนด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนใน rate ราคาไม่เกิน แปดพัน บาทที่ให้ดีไซน์เครื่องได้สวยขนาดนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวน้อง nubia Focus Pro 5G นะครับสมาร์ทโฟนที่ทำมาเพื่อคนชอบถ่ายรูปมากๆและต่อให้คุณไม่ได้ถ่ายรูปอย่างเดียวครับใช้ชีวิตประจำวันเล่นเกมบ้างอะไรบ้างแบตเตอรี่บ้าง fast charge บ้างผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่ากับราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณได้แรมแปดคุณได้ storage สองห้าหกคุณได้จอหนึ่งร้อยยี่สิบคุณได้มือถือที่มี ห้าG สองซิมและใช้งานดีด้วยเออเผลอๆดีกว่า Wi-Fi ด้วยซ้ำเนี่ยครับมันก็คุ้มของมันแล้วหรืออีกแนวนึงผมว่าน่าจะเป็นคนที่กำลังฝึกหัดใช้งานกล้องนะครับที่ต้องการปรับแต่งค่าเยอะๆอาจจะแบบเริ่มที่จะเป็นแบบสายโปรอะไรเงี้ยทำความเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะอะไรคือค่า ไอ เอส โอ อะไรคือ white balance เอ้ยแต่พี่ผมถ่ายน้ำตกไหลไม่เป็นว่ะพี่ผมไม่ได้เคยเรียนมาเลยทำไงดีไปดูยูทูบเบอร์มาแล้วก็ไม่เข้าใจมีโหมดสำเร็จมาให้เอ้ยพี่ผมอยากถ่ายดวงดาวแต่ผมหันหามุมมันไม่เจอมีโหมดถ่ายดาวให้เอ้ยพี่ผมอยากจะถ่าย long exposure หรือว่า double exposure ผมทำไม่เป็นอ่ะพี่ไปดูเข้ามาแล้วยังงงๆอยู่ต้องใช้โปรแกรมช่วยมันมี preset สำเร็จมาให้คือแบบเออมันก็ทำมาสำหรับคนที่เป็นช่างกล้องหรือว่าช่างภาพในระดับเริ่มต้นจนถึงในระดับแบบเริ่มจะจริงจังได้หรือคุณอยากจะต่อไมค์ไลฟ์ขายของนะครับจะต่อไมค์ wireless Type C หรือจะเป็นต่อสาย Type C อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้หมดนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยข้อจำกัดของการถ่ายรูปกับวิดีโอน้อยมากๆถ้าเป็นเลนส์หลักมันจะมีปัญหาเลนส์อื่นแทน <laughs> ก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมของทั้งสองรุ่นนี้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับหรือว่าใครซื้อมาใช้งานแล้วเจออะไรดีอะไรไม่ดีมาแชร์ไว้ได้เพราะว่าคลิปนี้ครับผมบอกก่อนผมได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวดังนั้นซอฟต์แวร์หลายๆอย่างอาจจะยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางนะครับเครื่องขายจริงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังอะไรเจอดีก็บอกดีอะไรแย่ก็แย่ชัดเจนตรงไปตรงมากันนะครับขอบคุณนูเบียประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งตัวนี้มาลองเล่นนะเจอใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีสวัสดี